อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งติดตามให้พี่ปอด้วยนะคะ ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง เพื่อนขี้ขโมย โรงเรียนของฉัน มีความสงบสุข มาตลอดหลายปี ไม่เคยมีข่าวว่าของหาย จนกระทั่ง เธอคนนี้ นักเรียนใหม่ ได้เข้ามาที่โรงเรียนของเรา ของก็เริ่มหาย ตั้งแต่วันแรกที่เธอเข้ามาเรียน เธอชื่ออะไรนะเหรอ เธอชื่อว่าไนท์เป็นนักเรียนมาใหม่ ทั้งสวย หุ่นดี น่ารัก เป็นกันเอง แต่ทุกคนจะเชื่อไหมล่ะ ว่าหน้าตาแบบนี้ อาจจะเป็นขโมยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าใครคือขโมยกันแน่ สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อไนท์นะ เพิ่งย้ายมาวันนี้วันแรก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้ะ ตรงนู้นยังว่างอยู่นะจ๊ะไนท์ไปนั่งตรงนู้นไป ฉันรู้สึกว่าไนท์มีอะไรแปลกๆ เธอไม่ค่อยพูดกับใคร เธอเอาแต่เรียน เรียน และก็เรียน ตอนเที่ยง เธอไม่ไปกินข้าว รีบทำให้เสร็จนะ จะได้เวลาพักแล้ว อย่าลืมล่ะ ชวนเพื่อนใหม่ไปกินข้าวด้วยล่ะ อาอาอาเก็บสมุดเก็บสมุด ครูจะไปแล้วนะจ๊ะ ไปกินข้าวกับเราไหมไนท์ไม่ไปเหรอ งั้นฉันไปแล้วนะ วันแรกที่เข้ามา ไนท์ยังไม่มีเพื่อน เธอจึงนั่งอยู่คนเดียว และไม่ได้ไปกินข้าวเที่ยง หลังจากทุกคนรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาเรียนชั่วโมงต่อไป
วันนี้เราจิกตังแม่ได้เยอะเลย แต่เอ๊ะ ตัง นี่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 พวกเธอ ฟังฉันหน่อย ตังฉันหายหืมไม่ได้เรื่องกันจริงๆ ฉันจะบอกว่า ตังฉันหายเฮ้ยเป็นเพื่อนภาษาอะไรกันนะ ตะโกนขนาดนี้ แนน ตังฉันหายอะแนน ไป ไปค้นเด็กใหม่หน่อย ฉันว่ามันต้องเอาไปแน่นอน
นี่ยายเด็กใหม่ เธอขโมยตังค์เพื่อนฉันใช่ไหม เอามาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่อย่างนั้น เธอเจ็บตัวแน่ ฉันบอกให้เอามาไง
ดูสิจอย มันทำเป็นหูทวนลมด้วยอ่ะ จัดการเลยดีไหม
ค้น ค้นเดี๋ยวนี้ เอากระเป๋าเธอมาให้ฉัน เข้าใจไหม
เฮ้ย ฉันก็บอกแล้วไง ว่าฉันไม่ได้ขโมย พวกเธอไม่เชื่อฉันเหรอ ฉันทำงานอยู่ตรงนี้ โต๊ะนี้ ฉันไม่ได้ลุกไปไหนเลย จริงๆ ถ้าเธอไม่เชื่อก็ตามใจ แต่ฉันเป็นเด็กใหม่ อย่าคิดว่าจะทำอะไรก็ได้นะ
ลิลลี่ เขาบอกไม่ได้ขโมยอ่ะ
แล้วพวกเธอเชื่อเขาเหรอ แค่บอกว่าไม่ได้ขโมย แค่นี้เชื่อใช่ปะ ลิลลี่ จอย เฮ้ย มาสักที วันนี้ฉันซื้อของมาใหม่ แม่ซื้อกระเป๋าให้ แล้วก็ซื้อชุดพละใหม่ให้ฉันด้วยนะ ของเก่า ตูดมันขาดน่ะ แค่ชุดพละใหม่ก็อวดละจ้าแนน เฮ้ย เธอนี่มันก็สุดๆจริงๆ ว่าแต่กระเป๋าดีกว่า ซื้อกระเป๋าอะไรมาหรอ สวยหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้วสิจ๊ะ กระเป๋าฉันน่ะมันต้องสวยอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูสิ เฮ้ย พวกเธอจะต้องอยากได้แน่ๆ ถ้ายังไง เย็นนี้เราไปเที่ยวห้างกันหรือเปล่าล่ะ เฮ้ย ก่อนจะไปเที่ยวห้าง ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ไม่จริงนะ ไม่จริง อะไรกันเนี่ย ชุดพละฉันหาย กระเป๋าด้วยเหรอ อะไรหายเหรอแนน ชุดพละน่ะสิ ไหนจะกระเป๋าที่แม่ซื้อให้อีก หายไปหมดเลย ทำยังไงดี โรงเรียนเรามีขโมยด้วยหรอกเหรอเนี่ย อย่าให้รู้นะ ว่าใครเอาไป ฉันจะจัดการให้น่าดู หรือว่าจะเป็นเด็กใหม่ ชัวร์เด็กใหม่แน่ๆ <laughs> กระเป๋าของฉัน ซื้อมาตั้งหลายพันด้วยนะ ในนั้นก็มีเงินสดอีกตั้งเยอะแน่ ทำยังไงดีล่ะ แต่จะว่าไป ห้ามเสียงดังนะ ฉันคิดว่าต้องเป็นเด็กใหม่แน่ๆ ของโรงเรียนเราไม่เคยหายเลยอะ
งั้นวันนี้เธอก็ไม่มีชุดพละนะสิ เอายังไงล่ะ ไม่เรียนหรอ
พวกเธอสองคนไปเปลี่ยนก่อนเถอะ ฉันคิดก่อน ฉันคงไม่เรียนหรอกวันเนี้ย
น่าโมโหชะมัด ใครทำเรื่องแบบนี้ได้นะ นั่น หรือว่า ใช่เลย ชุดใหม่เอี่ยม ไป เราจัดการดีกว่า
จะดีเหรอลิลลี่ เราไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักอย่างนะ
ใช่ หลักฐานพวกเราก็ไม่มี แต่เราต้องรู้ให้ได้ว่าใช่ชุดนักเรียนใหม่ของแนนหรือเปล่า
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิ เราก็ลองพูดไปมั่วๆ โจรยังไงมันก็คือโจรนั่นแหละ นี่ เธอ เอาชุดพละเพื่อนฉันมาเดี๋ยวนี้นะ เธอนี่น่าไม่อายจริงๆ มาวันแรก ของที่โรงเรียนเราก็หายเยอะแยะขนาดนี้แล้ว ถอดชุดออกมาเดี๋ยวนี้ นี่มันชุดของเพื่อนเรานะ จะถอดหรือไม่ถอด
พวกเธอบ้าหรือเปล่า นี่ชุดพละของฉัน ฉันซื้อมา
ของเพื่อนฉัน ดูสิ ยังใหม่อยู่เลย กลิ่นใหม่ ฉันรู้ ถอดออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่า อย่าทำฉันเลย ฉันไม่ได้เอาไป เชื่อฉันเถอะนะ ชุดนี้มันของฉันจริงๆ <laughs> พวกเธอบ้าไปแล้วเหรอ แหละชุดนี้มันของฉัน ฉันซื้อมา ฉันเป็นนักเรียนใหม่ มันก็ต้องมีชุดใหม่สิ บ้าหรือเปล่า เฮ้ย สมองไม่ดี ชุดนักเรียนมันก็เหมือนเหมือนกันหรือเปล่า ทำไมต้องว่าฉันเป็นขโมยด้วย
เอายังไงดี เด็กใหม่ไม่ยอมรับความผิด ว่าได้ขโมยของไป พวกเธอจะยอมเหรอ
ใครจะไปยอมล่ะ เราต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาดีกว่าพวกเนี้ย นี่ ฉันมีเรื่องจะบอก วันนี้ฉันมีจักรยานใหม่ พวกเธอมาดูสิ แม่ซื้อให้เมื่อวาน สวยมากเลยนะ
จริงหรือเปล่าลิลลี่ อยากเห็นจักรยานของเธอจังเลย ท่าทางจะสวยและแพงมาก เพราะว่าบ้านเธอรวยสุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอ
บ้านเราก็รวยพอๆกันนั่นแหละ เดี๋ยวฉันจะให้ดูจักรยานของฉันนะ รับรองพวกเธอต้องตะลึงแน่นอน ว่าแต่จักรยานฉันหายไปไหนเนี่ย ดูสิ จักรยานของฉัน ไม่มีแล้ว พวกเธอ จักรยานฉันหาย อย่าบอกนะ ว่านางเด็กใหม่ เอาจักรยานของฉันไป ไม่มี ไม่มีจักรยานของฉัน หาดีๆก่อนลิลลี่ ฝั่งนู้นหรือเปล่า จักรยานเธอสีอะไร ลักษณะเป็นแบบไหน เราจะได้ช่วยกันหาไง จักรยานของฉัน สีเรนโบว์ เห็นก็รู้ว่าเป็นของฉัน แต่นี่ไม่มีอ่ะ ทำยังไงดี แม่ซื้อให้ต้องแพงเลยนะ
อืม
ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะแค่จักรยานอันเดียวเอง ถ้ายังไง เอ่อ เดี๋ยวฉันซื้อให้ใหม่ก็ได้นะ
จริงหรือเปล่าแนน ขอบคุณมากเลยนะ พวกเธอนี่เป็นเพื่อนรักของฉันจริงๆ
พวกเรารวยจะซื้อให้เธอกี่คันก็ได้ เธอก็รวยเหมือนกัน จะซื้อกี่คันก็ได้เหมือนกันไม่ใช่หรอ เฮ้ยอย่าไปซีเรียสเลย วันนี้เราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ว่าป่ะ นี่ ฉันพกเงินมาเยอะเลย ฉันให้เธอ เอาไป ค่าปลอบขวัญ
จอย แนน เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เท่าที่ฉันเคยมีมาเลย ขอบใจมากนะ เฮ้ย เสียดายจักรยาน ซื้อมาตั้งแพงแน่
ช่างมันเถอะ พวกเรารวย ซื้อให้เธอได้อยู่แล้ว
มันต้องให้ได้อย่างนี้สิ ฉันถึงได้ขโมยของพวกเธอไงล่ะ เฮ้ย ถ้าที่บ้านฉันไม่ล้มละลาย ฉันก็ไม่มีวันทำแบบนี้หรอกน่า ครั้งต่อไป ฉันจะต้องได้เงินจากพวกเธอเยอะกว่านี้แน่นอน และแล้วความจริงก็เปิดเผย ขโมยเป็นใคร น้องๆรู้หรือเปล่าคะ?